ไม่เว้นให้ลองด้วยล่ะ ลองลองสามคน
แยกกัน
ได้แล้ว
ถอยกลับคืน
เอ่อแล้วแล้วที่คุยไปก่อนได้ไหม
จ้า
เอาเลยครับไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกล เอ่อ มีธุระต้องสอนเรียนสวัสดีครับนักศึกษา
สวัสดี
ครับเรียนศึกษาฝึกประสบการณ์ฝึกสอนสอนสอน การใครศิษย์เก่ายกมือครับ โอ้เกือบหมดเลย เอาแนะนำตัวเองเอาเลยคุย
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวลิสาสง่ากลาง
เอก
เคมีค่ะ
เอกต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะนางสาวมิตาพงศ์ค่ะเอกเคมีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมนายนิพนธ์ป้องเหลืองนะครับเอกสากล
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิภานีค่ะภาษาไทยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิภาแดงเหลืองเอกภาษาไทย
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุราอัครคำชัยเอกเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวคุณปีดาเอกคอมพิวเตอร์ศึกษา
คอมพิวเตอร์ครับ
สวัสดีครับผมนายมนัสชัยเป็นชอบครับเอกศิลปะ
ครับ
สวัสดีครับผมนายอนันต์แก้วสุขครับเอกศิลปะ
สวัสดีครับผมนายเทพนายสลองเอกพละครับ
สวัสดีครับผมนายคณาศรีพลเอกพละครับ
สวัสดีค่ะ
เอกเลยพละ คณะเอกพละ
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวลลิตาเจพันธ์เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป
วิทยาศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพัทยา
อีกสองคนอยู่สนามใช่ไหม
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวลันทิมาจันทรา
เอาไปอีกสองคน
ครับ
ยี่สิบคนไหม
ค่ะดิฉันนางสาวสุกัญญาสุภาพศรีเอกชีววิทยา
ไม่มา
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว
เอกศิลปะอีกหนึ่งคนไม่มา
ไม่มาไม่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 ฝึก
ก็ยังไม่เห็นลงทะเบียน
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุกัญญา
สวัสดีครับผมนายธนงเอกการครับเอกฟิสิกส์
ครับสองสี่หกแปดสิบสองสี่หกแปดสิบเก้าครับผมมากเลยปีที่แล้วสามคนเอ่อเอกเคมียกมือ สามฟิสิกส์ สองเคมีฟิสิกส์สองวิทย์ทั่วไป สอง ฟิสิกส์สองวิทย์ทั่วไปสองเคมีสาม ชีวะ ชีวะสาม สามสามสามเคมีสองเคมีสามเอ่อ ภาษาไทย สองคณิตศาสตร์ไม่มีสังคม เอ่อ ไอ้นวัตกรรมเธอเธอฝึกสอน คอมเอาคอมทั้งหมดยกเลย สองศิลปะ สองพละ สอง เอกอื่นล่ะมีไหม หมดแล้วเนาะ โอเคครับยินดีต้อนรับนะครับแต่ครูเดี๋ยวจะมีรองท่านอื่นมาพูดคุยกับพวกเรา ครูชื่อครูคงศักดิ์นะครับโหมกลางผู้ช่วยฝ่ายวิชาการ ไม่ใช่รองนะรองต่างหาก มันมีอ่ามีผอมีรองมีผู้ช่วยแล้วก็มีหัวหน้ากลุ่มสาระครูอันนี้เป็นลำดับขั้น แต่ครูดูแลเกี่ยวกัน ครูดูแลของเราเกี่ยวกับการ กระบวนการในการเรียนการสอนอยากให้เราสอนดี พูดง่ายๆเดี๋ยวครูประจำบุษบาจะไปเยี่ยมในห้องเรียนในการสอนเหมือนครูนิเทศประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นครูที่นิเทศเจอก็แล้วแต่ครูจะไปนิเทศพวกเราอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีคำสั่งให้ไปดูเพราะฉะนั้นก็เตรียมการสอน เอ่อสอนอย่างไร เน้นอันดับแรก เน้นอันดับแรก ควบคุมห้องเรียน ถ้าควบคุมห้องเรียนไม่ได้ไม่ต้องสอนอย่าสอน ถ้าสอนก็เหมือนเป่าปีให้ใครฟังก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น ต้องสอนแล้วก็นักเรียนต้องฟังนะครับถ้ายกเว้นให้กระบวนการจัดเรียนการสอนเอาให้รวมกลุ่มไม่ทำอะไรเสียงดังก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ากระบวนการสอนต้อง ต้องควบคุมชั้นเรียนให้ได้ก่อนพวกเราจะมีวิธีการอย่างไรก็แล้วแต่ เอ่อไม่ใช่ตียกห้องไม่ใช่ครูสมัยนี้ไม่ตีแต่ครูนี่ตีได้ <laughs> ครูฟาดดักแต่ว่าเราก็ต้องมีกลยุทธ์ในการหนึ่งอาจจะตัดคะแนนพูดคุยตกลงซะก่อนแรกๆไป หรือจะยังไงก็แล้วแต่สำคัญคือเอาคะแนนเป็นตัวตั้งตัวล่อดีที่สุดนะครับให้กระบวนการเพราะฉะนั้นเวลาคุยนักเรียนต้องคุยให้หยุดหรือเงียบคุยมีจังหวะจากโคน ไม่ใช่เด็กคุยไปเราก็ คุยไปเด็กก็ไม่รู้เรื่องเรายิ่ง คือเราเป็นครูที่ดีไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องควบคุมชั้นเรียนให้ได้ก่อนพละก็จัดให้เป็นแถวเป็นแนวยืนสง่าผ่าเผยไม่ใช่ยืนก๊อกแก๊กแก๊กหมุนซ้ายหมุนขวาบิดตูดไปบิดตูดมา มือกระสากอะไรก็ต้องเราต้องยืนนิ่งๆทำยังไงให้เหมาะสมกับความเป็นครูเราต้องนิ่งสง่าผ่าเผยพูดจาฉะฉานเสียงฟังชัดอักขระก็มีบ้างไม่มีบ้างก็แล้วแต่แต่ว่าสำคัญคือ สื่อสารให้ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำแล้วก็เด็กเข้าใจนะครับ การสอนเน้นกระบวนการสอนที่เป็นลำดับขั้นตอนนะครับอย่าสอน เอ่อ วิธีการที่สอนที่ดี หนึ่ง ต้องบอก วัตถุประสงค์ว่าจะสอนทำไม นักเรียนจะต้องรู้อะไรซะก่อน ไอ้หนูไม่ใช่มาประกาศสอนเรื่องนี้ป่าบอกหนูหลังจากครูสอนนะครูตั้งเป้าไว้ว่าพวกเราจะต้องหนึ่งมีความรู้ด้านการแต่งคำประพันธ์ รู้จักการดุลสมการรู้จักสามารถเรียงรูปได้ในชั่วโมงนี้นะ บอกนักเรียนไว้ก่อนทีนี้ต้องมีคุณธรรม กำกับด้วยหนึ่งนักเรียนต้องมีมานะมีวินัย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการบอกนักเรียนไว้ก่อน แล้วครูจะประเมินฟังนะลูกนะ ให้พูดเรื่องการประเมินก่อนที่จะสอนด้วยเขาเรียกกัน backward design ถ้าสอนสอนไปแล้วสอบทีหลังไม่ถามว่าดีไหมไม่ดี ต้องบอกขั้นตอนการประเมินเด็กซะก่อนก่อนที่จะสอนไอ้หนูหลังจากจบเนี่ยครูจากจบในนี้ สองสาม สัปดาห์เนี่ยหรือสัปดาห์เนี่ยท้ายชั่วโมงหรือยังไงแต่ ครูมุ่งเน้นให้นักเรียนต้อง ได้เรื่องนี้เรื่องนี้ก็เรียกผลการเรียนรู้หรือจุดประสงค์ถ้าวิชาเพิ่มเติมก็เรียกผลการเรียนรู้ ไม่ใช่ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังหลักสูตรเก่าก็เรียกผลการเรียนรู้ระดับวิชาเพิ่มเติมถ้าเป็นวิชาพื้นฐานก็เรียกจุดประสงค์ การเรียนรู้นะครับ มันก็จะเป็นหน่วยๆแล้วแต่แล้วแต่วิธีการแล้วเดี๋ยวครูผู้สอนเอ่อครูที่ปรึกษาพี่เลี้ยงจะบอกเองแต่ว่าเน้นบอกบอกอะไรนะบอกผลการเรียนรู้บอกจุดประสงค์ครูจะสอนเรื่องนี้นะ สอง ครู หลังจากครูจบเรื่องนี้กระบวนนี้ตอนสองสัปดาห์หรือท้ายชั่วโมงครูจะสอบเรื่องนี้นักเรียนตั้งใจเก็บข้อมูลเก็บข้อความไม่ดีครูจะสอบอะไรอะไรกี่ข้อกี่ข้อบอกเลย ครูจะให้เลี้ยงลูกชุดบาสสิบครั้งครูจะให้ถ้าได้แปดขึ้นครูจะให้สี่ ครูจะให้แปดอะไรก็ว่าไป ถ้าต่ำกว่าห้าครูจะให้ซ่อม นะ ซ่อมครูจะซ่อมตอนไหนบอกให้ชัดเจน คำว่าซ่อมฟังดีลูกนะครูจะพูดโยงไปถึงเรื่องการวิจัย ถ้านักเรียนตกปั๊บจะเธอจะสอบด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ นะแต่ข้อสอบช้อยได้ไหมได้ ข้อสอบช้อยอย่างเดียวได้ไหมไม่ดีเดี๋ยวนี้ไม่ดีเลย เพราะว่า เราเน้นเด็กนักเรียนซึ่ง คิดเป็นทำเป็นต้องกระบวนการเขียนเพราะฉะนั้นจะทำยังไงก็แล้วแต่ให้สอบแล้วตีคะแนนได้ถ้าเกิดตกครึ่งหรือเราคิดไปแล้วก็ถ้าถ้าเด็กตกจะพลงพละจะศิลปะวาดรูปอะไรแล้วแต่เราจะต้องมีการซ่อม คำว่าซ่อม พอตกปุ๊บเราให้บันทึกหลังแผน มีนักเรียนอยู่สามสิบคนตกอยู่ห้าคน ให้เอานักเรียนห้าคนนี้มาซ่อม มาซ่อมเขาเรียกวิจัยในชั้นเรียนฟังดีนะ พอมาซ่อมปุ๊บเราจะต้องทำวิจัยในชั้นเรียนรายงานจบเลย วิจัยชั้นเรียนจะเป็นห้าบทหรือ แต่ครูไม่ให้เธอไป ไปก๊อปปี้จากชาวบ้านชาวเมืองมาห้าบทวิทยานิพนธ์ของใครมา ผิด ที่ผ่านมาลอกมาชื่อยังไม่เปลี่ยนเลย ไปก๊อปมาจากไฟล์ไหนไม่รู้ คือไอ้เรื่องวิจัยเนี่ยครูผ่านมามากหลายสำนักเพราะฉะนั้นวิจัยเรียนง่ายๆหนึ่งถ้าเด็กตกกี่คนก็แล้วแต่ให้สอนซ้ำหาเวลาสอนเองแล้วก็รายงาน จะเป็นห้าบทหรือยังไงก็แล้วแต่เธอเป็นบันทึกข้อความเฉยก็ได้เป็นห้าบทก็ได้ง่ายๆแล้วก็รายงานผลที่เด็กแค่ตกแค่นั้นเองจบ ผ่านกระบวนการแล้วก็ผ่านนี่วิจัยชั้นเรียนครับ ไม่ใช่ไปทำรอบบทที่สองมาสักหนาเท่ากิโลเนี่ย อะไรก็ไม่รู้แล้วก็แนบอะไรแบบฝึกมากมายกับกองถ้าแบบฝึกถ้าไม่ได้ใช้อย่ามาใส่อย่าทำท่าหลอกครู นะอยากให้เธอเกิดผลกับนักเรียนจริงๆหลายรุ่นนะมักจะหลอกลวงแล้วก็ทำแล้วก็พอสุดท้าย จะ จะจะส่งตัวสองวันวิจัยออกมาไม่ดี ทำถูกทำผิดกันมาอยากให้ครูอยากให้เห็นก่อนจุดประสงค์แรกเราทำเด็กตกต้องมาแก้ไขเลยครูจะพาทำเองอาจารย์บุษบาจะพาแนะนำถ้าครูอื่นพาไม่ได้ครูจะพาทำเรื่องวิจัยชั้นเรียนแล้วเธอจะ เล็งผลประโยชน์ต่อไปตอนเป็นครูนะครับครูฝากไว้นี้เพราะว่าครูรู้ว่าเธอไม่กระจ่างเรื่องวิจัยถึงที่สอนวิไลก็แล้วแต่ ครูมั่นใจแล้วก็ไปลอกเอาไปงานวิจัยผลงานวิชาการมากมายกองไม่ใช่วิจัยเรียนคือเอาเด็กตกเรามาทำวิจัยเพราะนั้นคือเธอสอนประมาณ ยี่สิบสัปดาห์อย่างน้อยๆถ้าว่าตามบทถ้าเธอมีเวลานะสักห้าเล่มหกเล่มก็ได้เรื่องนี้ดุลสมการเล่มหนึ่งการชุดบาสเล่มหนึ่งเรื่องการ ชีวะการผ่ากบเรื่องหนึ่งเรื่องเซลล์เรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยอย่างนี้เนี่ยเด็กตกสองคนก็วิจัยได้เด็กตกคนหนึ่งก็ช่างมันแต่ความจริงไม่ใช่ตกคนเดียวหรอกเพราะหลักการเด็กไม่ตกเยอะเด็กตกเยอะแสดงว่าหนึ่งครูสอนไม่รู้เรื่อง สองเด็กโง่จริงสามเด็กไม่ตั้งใจเพราะฉะนั้นเด็กไม่ตั้งใจแสดงว่าเราควบคุมชั้นเรียนไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งซึ่งเด็กตกไม่ตกคือหนึ่งสอนสองเด็กไม่รู้เรื่องเด็กไม่ตั้งใจเราต้องทบทวนใหม่เราต้องแก้ไขใหม่ตามที่ครูบอกสาม เราต้องมีวิธีการที่สอนที่แปลกแตกต่างหลากหลายวิธี หัวใจสำคัญเรื่องการประเมินผล บางทีสอนสอนไม่สอนไม่อย่างเอาเรื่องอื่นมาสอบไม่ใช่ไม่ไม่ถูกต้องเลยสอนระดับความยากขนาดนี้ก็สอบระดับความยากขนาดนี้สอนง่ายขนาดนี้แต่ก็อย่าให้ง่ายมากนะวิธีการสอนต้องสอบข้อสอบต้อง ตามทฤษฎี สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขยับขึ้นมาปานกลางสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยากสักสักหกสิบสักสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยากสักกึ่งยากนิดนึง สักสองสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยากจริงๆสักข้อนึงเนี่ยมันจะถัวเฉลี่ยเป็นรูประฆังคว่ำเพราะฉะนั้น เรื่องข้อสอบสำคัญมากยกเว้นปฏิบัติไม่ซีเรียสวาดรูปก็วาดรูปไปไม่ต้องไปสอบ choice นะครับเพราะฉะนั้นการออกข้อสอบนี้ง่ายปานกลางยากประมาณนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปออกยากอย่างเดียวไปขุดมาจากหลุมประชาไหนข้อสอบฟิสิกส์ขุดมาจากวิชาเคมีตกกำลังนาวสอบแกดแพทไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราสอนขนาดไหนต้องออกขนาดนั้น จำประโยคนี้นะเหมือน อาจารย์มาลัยสอนปั๊บส่วนมากอาจารย์มาลัยก็จะไม่มีช้อยจะมีส่วนมากเขียน นะถ้าเจตนาถ้าให้เด็กเขียนได้จะดีมาก แต่โรงเรียนมัธยมก็ให้ทั้งช้อยและปรินัยตอนนี้ก็จะคืบคลานเป็นอัตนัยเกือบหมดละแต่ยังไม่หมดหรอกก็เป็นช้อยเกือบทั้ง ทั้งประเทศแหละแต่ว่าคืบคลานอัตนัยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะฉะนั้นฝากเรื่องเรื่อง <coughs> การวัดผลครับเรียนการสอน ครูจะย่องไป
ยังใช่ไหมค่ะ
ครูจะไปดูว่าเราสอน ครับเพราะหัวใจสอนให้เด็กรู้เรื่องคือสูตร ทำไงสื่อจะเหมาะสมกับชั้นเรียน อย่าบอกว่าตัวเองเก่งสารพัดเก่ง เก่งแล้วก็มาพ่นพิษพ่นไฟอะไร เออภาษาอังกฤษมีไหมครับยกมือหน่อย ไม่มีอ่าเซลล์ประกอบด้วยอันนี้เลคเชอร์เหมือนระดับมหาลัยเซลล์มีอยู่เซลล์มีอยู่สองประเภทเซลล์สัตว์เซลล์พืชเซลล์มีโปรโตซัวมีเอ่อโปรโตซัวมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะว่าบรรยายไปฟิสิกส์โลกและดวงดาวบรรยายเด็ก แบบนี้สอนสอนระดับปริญญาเอกแล้วตอนนี้ปริญญาตรีแล้ว นั่นเหรอขออนุญาตลองคุยแป๊บนึง เอ่อเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการสื่อจำเป็น ถ้าไม่มีสื่อพูดตรงๆนะน่าจะตก สื่อเป็นหัวใจในการฝึกพวกเราให้เป็นคนที่ ลำดับการสอนได้ดี เช่นมีลูกบาสสักหนึ่งลูก ควรจะทำยังไงหนึ่งสองสาม จะเลี้ยงลูกให้ดูเด็กดูหรือเด็กสาธิตหรือจะดูวิดีโอ สื่อ ไอ ซี ที โรงเรียนโนนสูงศรีธานีมีมาก สาให้ใช้สื่อ ไอ ซี ที ให้เป็นประโยชน์ มีเกือบแทบทุกห้องไม่ทุกห้องหรอกเพราะนั้นก็อยากใช้สื่อบอกหัวหน้ากลุ่มสาระจัดให้ได้ จัดให้ได้นะครับไม่มีมาบอกครูครูจัดให้ได้มันมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งสามารถใช้ได้ห้องแยกบริการเด็กไปเข้าเรียนได้ ทั้งห้าหกสิบคนเพราะฉะนั้นสื่อเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการลำดับเหตุการณ์ถ้าไม่มีสื่อเนี่ยอาจารย์นิเทศเธอก็ไม่ให้ผ่านหรอก เพราะฉะนั้นก็ ฝากเรื่องสื่อทำด้วยมือหรือจะซื้อก็ได้ ซื้อให้เหมาะสมเรื่องเซลล์ไปซื้อมาวิดีโอใน YouTube เยอะแยะไป แต่ไม่ใช่เปิดทั้งวี่ทั้งวันตลอดเด็กหาวนอนอะไรไม่รู้หยอกกันโค้ชเฉพาะบางเรื่องซึ่งมันน่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับวิชาที่สอนนะครับ ศิลปะบางครั้งเราก็ศิลปะเนี่ย บางทีเราก็ปล่อยๆไปให้เด็กวาดรูปบางทีเด็กไม่เห็น concept หรือพละเด็กไม่เห็น concept ทำยังไงให้เด็กเห็น concept ตลอดวาดภาพจากจากของอาจารย์ถวันหรืออาจารย์ ต่างๆแหละให้วาดเห็นภาพตั้งแต่ล่างดูใน YouTube ในวิดีโอในปั๊บให้เด็กดูตาม step ปุ๊บโอ้เห็นภาพโอ้เด็กมองมอง concept ออกปั๊บ อ้าว concept แรกครูครูจะสอน step แรกตามนี้ต้องมีวิธีการทำแบบนี้เราก็ต้องหากลยุทธ์ในการสอน นะครับเด็กโอ้มอง flow จะต้องใช้สีอะไรไงใช้แรงเงาซ้ายขวาแสงเข้าออกแสงมองแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราต้องหาสื่อที่ดีให้เหมาะนักเรียนนะครับ คอมพิวเตอร์ไม่ไม่ห่วงคอมพิวเตอร์แต่ว่า ทำยังไงจะจับ step แล้วก็เด็กอยู่หน้าคอมทำไงเด็กไม่เล่นจะต้องเดินห้ามนะพวกเรานั่งสอน ต้องเดินสอนตลอดเวลาต้องเดินเด็ก ไอ้เขาไม่ใช่เดินสอนตลอดเวลาต้องดูนักเรียนเวลาสอนก็อยู่หน้าคลาสหน้าชั้นเรียนแล้วก็ต้องเดินเดินดูเวลาเขาอยู่ในคลาสนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องเดินดูนักศึกษาให้ให้ให้รอบด้านนักเรียนให้รอบด้านนะครับ เรื่องสื่อสำคัญมากแล้วก็ควบคุมชั้นเรียนสำคัญมาก แล้วก็พวกเราจะต้องเป็นเดี๋ยวที่ปรึกษาเดี๋ยวลองไปปกครองก็มาบอกที่ปรึกษาเราต้องที่ครูที่ปรึกษาร่วมกันด้วยนะครับกับกับกับนักเรียนในพี่เโอเคนะ ทีนี้ การลงเวลาเดี๋ยวท่านรองมาจะบอกพวกเราเองนะครับ การสอนวิจัย ทำแผนแผนโรงเรียนโนนสูงที่นี่ให้เน้น Big Five Big Five คืออะไร เดี๋ยวลองไปถามหัวหน้ากลุ่มสาระไม่เข้าใจมาถามครูนะครูครูกับอาจารย์บุษบาจะเข้าไปนิเทศพวกเราด้วย สอนนะครับ จะดูวิธีการไม่เข้าใจก็มาถามแต่ก็ไม่ได้เน้น Big Five ของนักศึกษาโดยตรงอยากให้พวกเราสอนเป็น step ทำไมเด็กเข้าใจ สอน ไม่ใช่สอนอยู่คนเดียว ให้เด็กมีกระบวนการร่วมเด็กฝึกปฏิบัติครับเด็กฝึกปฏิบัติ ฟิสิกส์มักจะมีแต่ไม่มีไม่มีมักไม่มีแลบมักจะมี ครูสอนด้วยพี่เอกคนเดียวมันมีวิธีการมากมายสื่อต่างๆมีสามารถ มีมากมายในการให้นักเรียนนักศึกษาดูได้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสื่ออะไรที่ ที่เทียบเคียงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มี การบันทึกหนึ่งแผนแผนที่ดีควรจะทำวันต่อวันหรือทำก่อนล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์วันต่อวันไม่ใช่หรอกหนึ่งสัปดาห์ทำเป็นเป็นเป็นชุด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  วันนี้เสนอเป็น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 สัปดาห์เป็นหน่วยหน่วยแล้วแต่แล้วแต่แผนไม่ใช่เล่มหนึ่งเสนอตุ้มเดียวไม่ใช่ นั่นคือหลอกกันมาไปก๊อปชาวบ้านเขามาซื้อมาตาม อะไรซีดีละสองร้อยบาทแล้วมาเปลี่ยนไม่ดีเลย ถามว่าเอาเนื้อหามาได้แต่กระบวนการเป็นของเราเองเราจะไปสอนตามเขาไม่ใช่เราสอนเป็นของเราบริบทโรงเรียนต่างกัน เขาเข้าใจไหมบริบทโรงเรียนมันต่างกันเราสอนเด็กห้าสิบคนเด็กเอ๋อบ้างเด็กเก่งบ้างกระบวนการของเราพอเข้าห้องเรียนเราเตรียมแบบนี้แต่เด็กไม่รู้เรื่องเราต้องกระบวนเปลี่ยนกระบวนทัศน์วิธีสอนทันที อย่าติดยึดวิธีสอนที่ตามมา อย่าเพราะฉะนั้นเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงการกระบวนสอนเด็กเก่งเด็กอ่อนเราไม่รู้จะเจอสถานการณ์ไหนในห้องหนึ่งมีบางทีมีค่ากันมากมายหลากหลายเราต้องเปลี่ยนกระบวนการสอนรู้แล้วก็ จะให้การบ้านแตกต่างกันได้ให้การบ้านแตกต่างกันได้ขึ้นอยู่กับเด็กอ่อนเก่งปานกลาง เข้าใจฟังประโยคนี้นะแต่สอบก็ควรจะสอบเด็กไม่ใช่สอบก็คือมันจะเป็น curve อ่อนเอ่อง่ายยากง่ายปานกลางแข็งพอสอบมาเด็กอ่อนไม่ได้ว่าจะอ่อนเด็กเก่งไม่เก่งตกก็แก้ไขไปไปทำวิจัยเขียนนะฟังประโยคนี้เพราะฉะนั้น
แต่ศิลปะที่หญิงยังไม่เห็นค่ะ
เอ่อเดี๋ยวจะมีท่านรองมาคุยหลายๆท่านจะมีนัดกับเด็กม ห้า ด้วย บุษบาเนาะเดี๋ยวเอาให้ท่านรองทยอยไป
ค่ะ
เอ่อมีอะไรที่ติดใจติดค้างที่อยากจะคุย ส่วนการในการเดี๋ยวลองจะคุยกับเราเองแต่งตัวก็ให้มิดชิดนะครับ อย่าอย่าให้พะเยอะพะยาบอย่าให้ เสื้อผ้าให้ให้พอดีแหละอย่ารัดมาก มันดูไม่ดีเราเป็นครูนะครับก็นึกคงนึกออกเนาะโรงเรียนนี้อัตลักษณ์คือแต่งกายอย่างมีวินัยนะครับ อ่ะขอแค่นี้ก่อนแล้วก็ลองที่อื่นมีนักเรียนด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ
โรงเรียน
มีอะไรมาโทรหาผมเด้อ
กำลังยุ่งกับเด็กอยู่
เบอร์โทรศัพท์ผมอยู่หน้าห้อง
เลยไป
โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงยกเว้นเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวการ